เช้าวันอาทิตย์ค่ะ นอนอยู่บ้านตากอากาศ
จะถอยไปได้อย่างไร
กลางหิมะหนาว
เสียดายวันเวลา
พากันนอนอยู่หน้าเตาเลย
ว่าจะฟันฝ่ามามาตั้งไกล ผ่านลมและผ่านฝน จนเกือบจะพบตะวันสดใส แล้วทำไม หัวใจจะหยุดฝัน เธออย่าเพิ่งอ่อนแอ แพ้ไม่ได้แปลว่าจบ สิ่งล้ำค่าที่พบคือประสบการณ์ ไม่มีนัก
ถึงบ้านแล้วนะคะ มาจาก
ไม่เคย
บ้านพักร้อน
รางวัล
ลองใส่อันเนี้ยเมล็ด
บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา
คะน้า ลองนิดหน่อยเองขึ้นหมดเลย เราก็เลยจะแบ่งใส่เนี้ย จะลองปลูก ปลูกดูแล้วก็ไว้ใน ระเบียงบ้านจะได้กินไหม ถ้าได้กินก็หลายต้นอยู่นะคะเนี่ย ถ้าซื้อก็หลายบาทอยู่นะเนี่ย ลองดูค่ะ ลองดู เดี๋ยวเอาดินใส่เนี่ย สักสองอาทิตย์สามอาทิตย์น่าจะ
กลับไป
รอดไหม
ฝันเมื่อวัน
ถ้าขึ้นนี่ก็ได้กินอยู่นะคะเนี่ย
จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูก
ดีที่ไม่หวานเยอะ นับเมล็ดใส่เลย
ถ้าเธอหมด
เพราะมันมีน้อยมาก มันมีไม่เยอะ มีดินอยู่นิดนึงอยู่ข้างล่างเลยค่ะ
จะยอมได้ไง
อันนี้ระเบียงนะคะ ยังไม่
อายหรือจะทน
ยังไม่อนุญาตให้ใช้เลย แต่เราก็แอบเอาอะไรมาวางไว้ ดูดิค่ะ หิมะตกลงมาจาก หลังคา ปีนี้น้ำแข็งละลายเร็วนะคะ เนี่ยเราจะเอาดินใส่เนี่ย มันมีดินอยู่นิดหน่อยเราก็จะปลูกนะคะ ถ้าดินเหลือนิดหน่อย เราก็จะ เอาใส่นี่ปลูก โอ้ได้กินอยู่หรอกค่ะ คิดว่านะ เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อน ใส่เสร็จแล้วค่ะ ใส่ไม่เยอะ เพราะรากคะน้ามันไม่น่าจะยาวเนาะ เราตากแดดไว้ตรงนี้ ลมแรงค่ะวันนี้ เดี๋ยวคงเอาเข้าแล้วแหละ เพราะว่ามันลมมันแรง
ย้อนกลับไป
ทำการแยกแล้วนะคะ
จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้
เนื่องจากปลูกในบ้านเนาะ มันก็เลยต้นมันยาวเกินเหตุ พอมันโอนเอียงหาหาแสงแดด เนื่องจากมันหนาวอ่ะ ก็เลยเอาไว้ข้างใน พอแดดออก ออกค่อยจะเอาออกไปข้างระเบียง แต่ต้นมันสูงเกิน
เธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ